ถึง เล่าเรื่องนี้ดีกว่า คือปีนี้ปีงูใช่ไหมทุกคน หนูก็เพิ่งรู้ ว่าปีนี้ปีงู ซึ่งแบบหนูจำได้ว่าตอนที่ ประมาณวันที่4อ่ะ หนูกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ 4-5 จำไม่ได้ คือประมาณนี้แต่หนู อ่ะอยู่เชียงใหม่เลย เปิดปีมาแล้วก็อยู่เชียงใหม่ละ อะไรเงี้ย ปี 2025 มา แล้วหนูก็รับใช่ไหม รับตอนกลางคืน แล้วหนูก็ฝัน แบบ ตั้งแต่คืนแรกที่กลับมา คือหนูไม่รู้ หนูกลับมา หนูจำไม่ได้แล้วว่าฝันวันไหน แต่รู้ว่าเป็นวันแรกที่มาเชียงใหม่ ใช่ หนูก็หลับ แล้วหนูว่าฝันถึงงู ฝันเห็นงูแบบ เป็นเตียง นี่ทุกคนมันคือเตียงอย่างนี้ มันคือเตียงแหละหนูนอนตรงนี้ หนูก็ฝันถึงตรงนี้ ฝันถึงเตียงที่หนูนอน แล้วในฝันหนูคือหนูตื่นมา ฝันซ้อนฝันอีกทีอะแบบตื่นมาในฝัน แล้วก็มีงูตัวเล็ก เป็นงูเล็ก แล้วหนูจำสีไม่ได้แต่ว่าเป็นงูเล็ก อยู่ปลายเท้าแบบไปเตียงอะ ไปเตียงที่เป็นเท้าที่หนูนอน แล้วก็หนูก็ตกใจใช่ไหมหนูกลัวงูอะไรเงี้ย ในฝันหนูก็ตกใจ แล้วก็มอง ลงไปแบบอันนี้เตียงปลายเตียงก็จะมองลงไปตรงพื้นตรงปลายเตียงอะ แล้วก็มีงูอีก ก็แบบเป็นงูเล็กๆเหมือนกันอะไรเงี้ย หนูก็ตกใจ แล้วก็แบบ สะดุ้งตื่นอะไรเงี้ย แล้วก็เลย search หนูก็จำได้หนู search เลยว่าปีนี้ปีอะไรแบบอยู่ดีๆก็สงสัย คือหนูไม่เคยจำเลยอะว่าปีนี้จะเป็นปีหนู ปีงู ปีแมว ปีอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเลยอะไรเงี้ย แต่ว่า รอบเนี้ยพอหนูตื่นมาหนูก็แบบ เอ๊ะ งง ก็เลยแบบ เอ๊ะ search ดีอะไรเงี้ย ก็ search แล้วก็สรุปก็คือ ปีนี้ปีงู หนูก็เลยแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ทำไมฝัน แต่ก็ยังไม่ได้มีเรื่องอะไรนะ แต่ก็แค่ฝัน แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไร 2ตัวเหรอ งูเล็ก มีบนเตียงตัวนึง แต่หนูจำไม่ได้ว่าบนพื้นมีกี่ตัว แต่รู้ว่ามองลงไปแล้วก็มีอีกอะ ใช่ มะเส็งคืองูใหญ่ป่ะทุกคน มะเมีย มะแม่ มะโรง มะเสง มะโรง มะเสง อันไหนคืองูใหญ่งูเล็กอะ มะเสงงูเล็กหรืองูใหญ่ ทุกคน มะเสงคืองูเล็กหรืองูใหญ่ งูเล็ก <gasps> จริงด้วยอ่ะ แล้วหนูฝันถึงงูเล็กอ่ะ ทุกคน หนูฝันถึงงูตัวเล็กอะ ว้ายแต่ไม่ฝันแล้วนะฝันวันนั้นวันเดียว ว้ายแม่นเกิน แต่ปกติหนูเป็นคนฝันถึงงูบ่อยอยู่แล้ว แบบถ้าจะมีเรื่องอะไรในชีวิตก็จะมีงูก็จะฝันถึงงู มะโรงงูใหญ่มาเสงงูเล็ก คือมะโรงงูใหญ่ที่หมายถึงคือแบบงูใหญ่พญานาคปะ <laughs> มะเสงก็แบบงูทั่วไป ไม่รู้คิดเอง ว้ายผมน่าจะลงไลฟ์ตอนประมาณแบบ4 ทุ่ม 4 ทุ่มใช่ มังกร งูใหญ่คือมังกร นั่นแหละครับผมฝันถึงงู เห็นงู <laughs> เพราะว่าหนูเห็นบ่อยเกินไปที่จะแบบหมายถึงมีคู่แล้วอะทุกคน <laughs> หรือว่าไม่ใช่ มีคู่มันคืองูรัดป่ะงูไม่เคยรัดหนูนะ ในฝันไม่เคย ใช่ไม่เคยไม่เคย ส่วนใหญ่ที่หนูฝันถึงงูคือแบบหมายถึงแบบเขามาเตือนมากกว่า หนูก็เลยงงอยู่ว่ารอบนี้เขาจะมาเตือนอะไร ซึ่งก็นึกไม่ออก อาจจะแค่แบบเฮ้ยทำบุญด้วยนะปีใหม่อะไรเงี้ย